28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับคุณผู้ชม ภารกิจทวงคืนแผ่นดิน กองกำลังบูรพาจัดให้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่โคตรจะปลื้มใจมาเล่าให้ฟัง เรื่องของคุณตาลุย เที่ยงลาย เกษตรกรชาวสระแก้วที่ต้องทนระทม ไม่ได้เข้าทำกินในที่ดินตัวเองที่บ้านหนองจาน โคกสูง สระแก้ว มานานกว่า 40 ปี 40 ปีนะครับคุณผู้ชม เพราะอะไรนะเหรอ เพราะมันเป็นพื้นที่ต้องสงสัยว่ามีวัตถุระเบิด แถมยังอยู่ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วย แต่กองกำลังบูรพา โดยพันเอกชัยณรงค์ กาสี ผบชก 12 ไม่ปล่อยผ่านครับ ลุยจัดการให้ ส่งหน่วย นปท 1 และกองพันทหารช่างที่ 2 เข้าไปลุย เก็บกู้วัตถุระเบิดจนพื้นที่ปลอดภัย และแล้ว 5 พย 68 ความฝันก็เป็นจริง คุณตาลุยได้รับมอบที่ดินส่วนแรกคืนแล้ว 20 ไร่ จากทั้งหมด 50 ไร่ ได้กลับไปทำกินอย่างที่ควรจะเป็น ส่วนพื้นที่ที่เหลือ 30 ไร่ กำลังอยู่ระหว่างการปักปันเส้นเขตแดน ซึ่งทางหน่วยบอกมาเลยว่า เสร็จเมื่อไหร่ พร้อมส่งมอบคืนให้คุณตาลุย ครบทุกตารางนิ้ว นี่แหละครับ ทหารของประชาชนตัวจริง ที่ทำให้เกษตรกรไทยได้มีรอยยิ้มกลับคืนมา ส่งคืนพื้นที่ปลอดภัยให้เกษตรกรไทยได้ทำกิน คือภารกิจที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมคิดยังไงกับภารกิจนี้ อยากให้ทหารทำแบบนี้ที่ไหนอีก คอมเมนต์มาเลย อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแบบสุดมัน กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง 28HB News เอาไว้เลย ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ